เน่สัญลักษณ์มาแล้วของโต้อุดมศึกษาก็ใช้สัญลักษณ์ระฆัง
โอ้โห สัญลักษณ์นี้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่แอ้สุดยอดเพราะนี่เป็นการชิงชนะเลิศของสองสถาบัน
มหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่างกล
ปทุมวัน
ปทุมวัน
เอ๊ะเดี๋ยวถามพี่แอ้นิดหนึ่ง
ค่ะ
ธรรมดาช่างกลมันต้องตีกันไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมทุกคนมองเด็กช่างกลหรือเด็กอาชีวะที่ตอนนี้
อืมอืมอืม
มา จัดวิวาทะกันเนี่ยนะ
อืม
เรามองไม่ลึกเท่ากับที่เขาเป็นจริง
โอ
เพราะฉะนั้นพี่เห็นว่าแววของเด็กระดับอุดมศึกษาซึ่งเป็นวัยรุ่น
้
ไฟระอุเนี่ยนะยังไฟยังไม่ร้อนจัดไฟระอุเนี่ยหาเวทีให้เขาดีไหม
อืม
มาพูดกันอย่างเปิดใจเปิดสมองเปิดวิธีคิดเขาเพื่อผู้ใหญ่จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้เอาไปแล้วก็ไปดูแลเด็กของตัวและสังคมก็มีพื้นที่รองรับเด็กที่มีความคิดที่เป็นประโยชน์
โอ้โห เออ อืม อืม
เหล่านี้เอาไปสืบต่อสานต่อทีสิคะเราเป็นคนไม่มีทุนมีอยู่แค่นี้เองเนี่ยนะก็สร้างได้แค่นี้แหละ แล้วไงล่ะแววเขาฉายออกมาเป็นไง
โอ้โหดูเด็ก
รอบชิงชนะเลิศเอาปัญหาของบ้านเมืองในขณะนั้น้
โอ แล้วทุกวันนี้ก็ยังพูดถึงอยู่นะเรื่องนี้นะ
มา พูดกันอยู่ แล้วเห็นไหม
ผู้ว่าควรจะมาจากการเลือกตั้งจนบัดป่านนี้ก็ยังไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่า
หรือแต่งตั้ง หรือแต่งตั้งแล้วทุกวันนี้
ถูกไหม ก็ยังแต่งตั้งอยู่เหมือนเดิม
แล้วที่สำคัญ พี่ใช้วิธีเก็บเกี่ยวต่ออีกนะ
เออ
พี่ก็เอาหัวหน้าทีมที่เก่งๆทั้งสองทีม
เอามาทำงานด้วย
มาทำงานเป็นสตาฟพาสอนเลยพี่ยอมเลยที่จะเริ่มต้นกับเด็กที่มีความคิด ไม่เปิดรับสมัครทั่วไปผู้มีประสบการณ์การทำงานอะไรมาไม่เอา
โอ้เดี๋ยวนะ หัวหน้าทีมผู้หญิงนะครับจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยน้องดีชมพูนุชเนี่ยมาทำงานกับพี่แย่เลยเหรอ
คุณชมพูนุชน้องดีใช่ ทำงานกับพี่
เหรอ
แล้วก็แมนธนรัตน์
แมนธนรัตน์ที่ตัวใหญ่อ้วนๆเนี่ยนะ
นั่นแหละตอนนั้นยังไม่อ้วนเท่าไหร่
เออ
ก็เอามาทำงานด้วยอยู่ครีเอทีฟอยู่
โอ้
production
โอ
อยู่ marketing วางให้เขาหมดเขามีทุนทางความคิดอยู่แล้วอะทำไมเราไม่ฉลาดเลือกมาจับวางให้ถูกที่ถูกงาน
้ อ๋อ เออเออ
แล้วก็พัฒนาความคิดเขาต่อไปจากประสบการณ์ที่เราให้
อืม
เห็นไหมนี่คือเส้นทางสร้างปัญญาชนนะคะ ที่เราก็ช่วยกันทำกันมาเนาะ
ครับใช่ใช่
วิทยากรหลายท่านมาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้แล้วได้ออกมาเป็นไงล่ะนั่นเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเนาะ
อืม อืม ใช่ปี35ปีสองเมื่อ28ปีที่แล้ว
35 นั้นรุ่นที่3ละ
รุ่นที่สาม
และอาจารย์ขาอยากจะบอกให้ดีใจนะ
อืม
ดีใจให้พี่นะเป็นกำลังใจให้พี่ที่ว่าทุกวันนี้
อ่า
พี่ยังอยู่เบื้องหลังการจัด รายการโต้อุดม ศึกษาแต่พี่ใช้คำว่าโต้วาทีประเพณีอุดมศึกษาละ
โอ้ที่มหาวิทยาลัยทั้งหลายเขาทำกันเนี่ยนะ
มหาวิทยาลัยทั้งหลายร่วมกัน
อ๋อ
ปีที่ถ้านับตามจริงนี่มันครั้งที่เท่าไหร่ละ นี่63ใช่ไหมคะเราเริ่มจากปี31ใช่ไหมคะก็ป้ระมาณ30ปีได้นะ
อ่า โอ 32ปีแล้ว
32 ปีแต่เราหยุดไปเพราะหนึ่งน้ำท่วมและเหตุการณ์บ้านเมือืง
อ ม
แล้วก็ ปีสวรรคตน่ะก็เลยต้องหยุด
อืม อืม
ก็ทุกวันนี้ก็แค่27 27 ปี
โอ้โหสุดยอด
กับความงอกงามของปัญญาชนเหล่านี้ สังคมมีหน้าที่รองรับต่อนะคะและช่วยสนับสนุนเขาต่อเท่านั้นแหละ
คือที่ผมดูเนี่ยนะในคลิปเนี่ยที่สุดยอดคือความคิดของเยาวชนคนในวันนั้น ถูกไหม
แล้วก็ถ่ายทอดออกมาผ่านศิลปะการโต้วาที
ถูกไหมฮะ
คนคิดว่าการโต้วาทีเนี่ย คือการทะเลาะกัน
เออ
มองผิวเผินมากเลยค่ะเปลือกมากเลย
เออ
ปลวกเนี่ยชอบมองเปลือกเนาะ
อืมอืม
จริงๆแล้วการโต้วาทีศิลปะการโต้วาทีเนี่ยไม่ได้ออกมาง่ายๆมันออกมาจากศิลปะการฟังศิลปะการคิดผ่านศิลปะการพูดโดยใช้เหตุผล และการอ้างอิงที่สามารถชนะใจกรรมการได้นี่แหละคือหลักการโต้วาที
โอ้ คือที่ผมชอบคือว่าคือมาหัวข้อมันท้าทาย
ค่ะ
บอกว่าผู้ว่าควรจะมาจากการเลือกตั้ง
ถูก
ทางด้านฝ่ายเสนอที่เป็นช่างกลปทุมวันก็เชื่อเห็นว่าการเลือกตั้งมันยึดโยงกับประชาชนมันมาจากตัวแทนประชาชนถูกไหม
ถูก
แต่พอเป็นฝ่ายค้านขึ้นมาพูดเลยนะซึ่งมันดูแล้วมันดูเหมือนเสียเปรียบนะ
ใช่หัวข้อมันเหมือนกับฝ่ายค้านเสียเปรียบ
ถูกไหม แต่ฝ่ายค้านเขาตีประเด็นได้อย่างชัดเจนนะไหมว่า
ว่า
ถ้ามันการปกครองมันมี3ระดับด้วยกันก็คือส่วนกลางคือรัฐบาลนะ
ใช่ ส่วนท้องถิ่น
ส่วนท้องถิ่นแล้วก็เอาโทษทีส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้องถิ่น
แล้วก็ ส่วนกลาง ส่วนแล้วส่วนภูมิภาค
ส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
ทีนี้ผู้ว่ามันอยู่ส่วนภูมิภาค
อือฮึ
ถูกไหมส่วนท้องถิ่นมันมีอบตมีอะไรอบจ
ใช่ เขาดูแลอยู่แล้ว
โอ้กลายเป็นพูดดีเพราะนั้นไอ้ส่วนภูมิภาคตรงกลางเนี่ยมันก็ต้องรับลูกมาจากข้างบนเพื่อจะได้มาดูข้างล่างเพราะข้างล่าง
มาเลือกทำไม ใช่รับลูกมาจากข้างบน ใช่
คือเขาสามารถจะมีประเด็นในการที่เอามาแสดงได้
เห็นไหม นี่ไงไอ้การหักเหลี่ยมตรงนี้แหละแล้วมีเหตุผลสนับสนุนมีข้อมูลซึ่งเข้าไปค้นหามานำเสนอปั๊บ กรรมการเทคะแนนให้เลยเป็นฝ่ายชนะ
อืมใช่ไหมฮะ
แล้วก็ชนะไม่เอกฉันท์นะ
ชนะ 2-1
เดี๋ยว เห็นไหมเห็นในรายการนะ
เห็นในรายการครับ
แล้วก็ที่สำคัญประธานกรรมการในการตัดสิน แม่บัวทองพัฒนาถาบุตรอาจารย์บัวทองซึ่งศิษย์โยธินบูรณะยกให้เป็นอาจารย์แม่
โอ้ โอ้
ขึ้นมาพูดฉะฉานให้หลักการให้เหตุผลว่าทำไมจึงตัดสินอย่างนี้อาจารย์บัวทองไปแล้วค่ะเสียดายเนอะ
ไปไหนก็ไปไหน
ข้างบนมั่งดูเราอยู่ เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่เราเก็บไว้เป็นสมบัติ
อืม
ส่วนตัวของพวกเราที่สร้างงานให้กับแผ่นดินขึ้นมาแต่ว่าเรายังไม่มีพื้นที่รองรับก็รอผู้ชมเราแฟนคลับล่ะ
คือในการโต้วาทีเนี่ยมันเมื่อก่อนเวลาตั้งยติเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีความท้าทายใช่ไหม
ใช่
พี่ตั้งยตินี่มาเยอะบางทีก็เป็นยติหญิงชายถึงกับตู้กันตลอดนะเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก
ถูก อันนี้ของเดิมโบราณกาลทำไว้
โบราณมากแล้วผู้ชายก็บอกเกิดเป็นชายยิ่งยากกว่าหลายเท่า
ฮะ
ไอ้ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ต่อมา
ผู้หญิงอะไรผู้ชายกอกกลิ้งเหมือนน้ำบอกไอ้ผู้หญิงน้ำกอกกลิ้งบนใบบอนอย่างเงี้ยว่ากันไปว่ากันมา
ฮะ สมัยนั้นอาจารย์ก็โต้วาทีอาจารย์ถาวรด้วย
ใช่ขี้ใช่ขี้เหล้าดีกว่าเจ้าชู้ไอ้เนี่ยนะมันแบบเป็นยติที่แบบ
กลางวันดีกว่ากลางคืน
แบบดื้อๆอะไรบ้านนอกดีกว่าในกรุงอะไรเงี้ยนะถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
แต่นี่ยติเนี่ยมันเป็นยติที่แบบเขาเรียกว่าท้าทายอะ
แล้วก็เป็นกระแสสังคมได้
ถูกไหม
ทุกวันนี้ผู้ว่ายังไม่ได้มาจากเลือกตั้ง
มันจุดสังคมได้นะ ใช่ถูกไหมฮะ
โอ้ยแล้วยังมียติอีกว่าถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยควรมีพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ
ก็ยังเป็น มีขนาดนั้นเลยนะ
ถูก
แล้วเขาบอกว่ามีบางช่วงที่การเมืองมันแบบคล้ายๆว่ามันอึมครึมนะบางทีไม่รู้ทำไมก็โต้วาทีมันกระเทือนมากก็เลยอันนี้ว่าเกิดเป็นคนดีกว่าเกิดเป็นหมา
อ่า
เขามีการโต้เกิดเป็นหมาดีกว่าเกิดเป็นคน
เออเออ
ก็เถียงกันเลยนะ
แล้วตกลงใครชนะ
ก็ปรากฏว่าเป็นหมานี่ดูมีน้ำหนักกว่า เพราะว่าอะไรเพราะบอกเป็นหมาเนี่ยนึกจะทำอะไรก็ได้
อืม
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซื้อมาให้มากมายถูกไหมมันไม่ต้องมีเสื้อผ้าหมาถูกไหมครับ
ถ่ายตรงไหนก็ได้
ถ่ายตรงไหนก็ได้
หนักก็ได้เบาก็ได้
แล้วพอถึงว่า
ผสมพันธุ์ตรงไหนก็ได้
เวลานะ
<laughs> ไม่ถือว่าเป็นอนาจารด้วยนะ
เวลาเขาจะเลือกตั้งอะไรที่ไหนเขาก็นึกถึงหมาโดยเฉพาะยิ่งคืนหมาหอนเนี่ยใช่ไหม อันนี้ก็มาเนี่ยนะ
ให้เกียรติอีกต่างหากนะถ้าเขาไม่ส่งสัญญาณเลือกไม่ได้นะ
แล้วก็ ใช่ใช่ไหม <laughs> แล้ว
ประเทศไหนเนี่ย
หมานึกจะเห่าเมื่อไหร่หอนเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
ไม่มีใครมาว่าอะไรแต่คนพูดเนี่ยบางทีอาจจะโดนดูดเสียงได้
อือฮึ เออ
หมาไม่มีใครดูดเสียงคือเขาก็ว่าของเขาไปได้เรื่อยถูกไหมครับ
เนี่ยแฟนรายการเราที่แหมถ้าเกิดในยุคเรายุคเดียวกันหรืออ่อนๆกว่าสัก10 ปีเนี่ยจะรู้บรรยากาศเหล่านี้เลยค่ะแต่ไม่เป็นไรเราพูดให้เพื่อคนรุ่นใหม่นี่แหละอายุ30 กว่าๆ20 กว่าๆเด็กวัยรุ่นที่มาดูเราหรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนนะ มาดูเอาไว้ดูศิลปะการพูดดูศิลปะการคิดและการถ่ายทอดดูเอาไว้เพื่อนำเสนอให้เกิดความเข้าใจที่ลงตัวด้วยกันบ้านเมืองเราถึงจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้30 ปีนี่ยังอยู่กับที่เนี่ยเก่งนะทำสถิติทำลายสถิติโลกเลย
ในคลิปบอกว่าประชาธิปไตยเรามี61ปี
อืม
เพราะมันปี35ใช่ไหม
ใช่
ก็60ปีโดยประมาณเพราะมัน 2475ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มาถึงวันนี้88ปีก็ดูเองแล้วกันว่าเหมือนเดิมไหมใช่ไหม
น่าจะเป็นสถิติโลกนะ
ถูกไหมก็เป็นสถิติโลกแล้วคนเหล่านั้นที่เป็นนักโต้วาทีระดับอุดมศึกษา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็กลับกลายเป็นเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะ
ค่ะใช่
เป็นวัยกลางบางคนก็เป็น
เขากำลังเติบโตขึ้นจากขาสั้นเขาใส่สูทผูกเนคไท้เป็นผู้บริหารในระดับหนึ่งแล้วน่าชื่นใจไหม
โอ ถูกไหม แต่พื้นฐานการพูดเขายังได้มาถูกไหมครับ
ได้มาฉลาดคิดฉลาดพูดมากเลยเอาละวันนี้เราฝากไว้เป็นการบ้าน
เดี๋ยวเราจะพักประเดี๋ยวพอกลับเข้ามาเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้ขยายความต่อหน่อย
เอางั้นเหรอเอาได้
แน่นอน